โอ้ถึงกับปิดทีวีเลยนะครับสำหรับของเจเกนคล็อปนะครับโอ้โหคล็อปไม่ปลื้มนะแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยมาโห่ใส่เทรนต์อาร์โน คนที่เขาทำให้เทรนต์แจ้งเกิดก็คือคล็อปนี่แหละครับที่เป็นคนแจ้งเกิดให้กับเทรนต์นะครับเป็นคนขึ้นทะเบียนราษฎร์ให้กับเทรนต์อาร์โนก็คือเจเกนคล็อปคนนี้แหละ ล่าสุดทางเจเกนคล็อปครับ รู้สึกผิดหวังสุดๆนะกับเสียงโห่ใส่เทรนต์อเล็กซานเดอร์ในอาร์โนนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับอาร์เซนอลขออภัยครับลิ้นพันพี่น้อง แบ็คขวาวัยยี่สิบหกปีอย่างเทรนต์ครับถูกเปลี่ยนลงสนามฐานะตัวสำรองในเกมดังกล่าวแต่ก็ถูกแฟนบอลในแอนฟิลด์เนี่ยโห่ใส่ว่า โห่ใส่นะเพราะยืนยันว่าจะอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้นะก็คือหมดสัญญาพอดีคล็อปบอกว่าเขาถึงกับปิดทีวีทันทีที่ได้ยินเสียงโห่ดังไปทั่วสนามในงานเลี้ยงของมูลนิธิลิเวอร์พูล โอ้แล้วก็คล็อปเองนะครับเขาก็ได้พูดเชิญชวนแฟนบอลให้จำคุณงามความดีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก่อนเกมสุดท้ายของเขาที่จะลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้ก่อนย้ายทีมนะครับคล็อปพูดพร้อมโชว์เสื้อที่มีลายเซ็นของเทรนต์อาร์โนครับคล็อปบอกว่า ผมไม่ได้บอกว่าอย่าเสียใจเลยนะแต่ขอให้ไม่ลืมว่าเขาทำอะไรให้กับสโมสรนี้บ้าง ผมได้ยินเสียงโห่เลยปิดทีวีปิดไปเลยผมผิดหวังมากๆเพราะแบบนี้ไม่ใช่พวกเราเลย ตามรายงานของเจมเพียสจากเดลติก็บอกว่าเสื้อของเทรนต์อาร์โนถูกประมูลไปในราคา สองหมื่นสองพัน ปอนด์เพื่อสมทบทุนมูลนิธิลิเวอร์พูล เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับได้รับโอกาสจากคล็อปให้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่และเป็นนักเตะคนสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี หากเทรนต์อาร์โนได้ลงเล่นในเกมกับคริสตัลพาเลซเกมสุดท้ายก็จะเป็นการลงเล่นนัดที่ สามร้อยห้าสิบสี่ ของเขากับลิเวอร์พูลซึ่งเขายิงไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูและแอสซิสต์อีก เก้าสิบสอง ครั้งนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ได้แชมป์มาหมดแล้วกับหงแดงลิเวอร์พูลสำหรับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเทรนต์อาร์โน โอ้สุดยอดจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คล็อปเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ปลื้มที่แฟนบอลเหล่าเดอะค็อปเนี่ย ไปโห่ใส่เทรนต์แบบนี้นะครับไปทำกับเทรนต์แบบนี้ อยากให้ย้อนกลับไปว่านักเตะคนนี้ได้ทำอะไร สิ่งดีสิ่งงามอะไรให้กับสโมสรแห่งนี้บ้าง ก่อนที่เขาจะตีจากลิเวอร์พูลแบบ ไม่มีค่าตัว มาดริดก็บอกว่าหวานเจี๊ยบนะครับ แต่คล็อปบอกว่าให้นึกถึงคุณงามความดีของนักเตะรายนี้ด้วยนะครับผม ถึงกับปิดทีวีหนีเลยนะสำหรับคล็อป โอ้ยกระหึ่มครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับย้ายไปปีแรกพังอาจคว้า เอ็ม วี พี เซเรียอาครับโอ้ กาโชเซเรียอาประกาศรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า หลังจบเกมตัดสินแชมป์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ โดยไฮไลท์คือสกอตแม็กโทมิเน่ครับฮีโร่ของนาโปลีที่คว้ารางวัลใหญ่ เอ็ม วี พี ไปครองได้สำเร็จในฤดูกาลแรกของเขาที่อิตาลีนะ นาโปลีพังอาจคว้าสกูเดโตหลังเปิดบ้านชนะกายารีเมื่อคืนนี้ สองศูนย์ ที่สนามสตาดิโอมาราโดน่าแล้วถึงแม้อินเตอร์จะบุกชนะโคโม่ สองศูนย์ นะในเวลาเดียวกันแต่ก็ยังตามหลังนาโปลีอยู่หนึ่งคะแนนครับ แม็กโทมิเน่ซึ่งย้ายจากแมนยูมีส่วนสำคัญกับความสำเร็จของนาโปลีในฤดูกาลนี้มากๆยิง สิบสอง ครับ แอสซิสต์ไป หก นะครับในลีกได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลหรือว่า เอ็ม วี พี ทันทีหลังจบเกมนัดสุดท้ายโดยมีการมอบรางวัลให้เจ้าตัวกลางสนามท่ามกลางบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองนะครับ โอ้แม็กโทมิเน่ครับเปิดใจครับบอกว่า ผมพูดไม่ออกเลยเหลือเชื่อมากๆความเสียสละของเพื่อนร่วมทีมทุกคนในฤดูกาลนี้มันน่าทึ่ง แฟนบอลสมควรได้รับสิ่งนี้จริงๆพวกเขาหนุนหลังเรามาตั้งแต่วันแรกสำหรับผมแล้วการได้มาสัมผัสช่วงเวลาแบบนี้คือความฝันที่เป็นจริงเลย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เทรนอาโนนะครับเทรนอาโนเอ้ยเทรนอาโนสกอตแม็กโทมิเน่นะครับแม็กโทมิเน่ครับได้เปิดใจนะครับโอ้โห ท่านี้ครับมีกฎว่าผู้ได้รางวัล เอ็ม วี พี เนี่ยจะไม่สามารถรับรางวัลเฉพาะตำแหน่งซ้ำได้นั่นทำให้ไรสเดอร์คว้ารางวัลมิดฟิลด์แห่งปีแทนที่จะเป็นแม็กโทมิเน่เพราะว่าแม็กโทมิเน่ไปได้ เอ็ม วี พี ของกาโชเซเรียอาไปเลยนะครับ โอ้สุดยอดแต่แต่นะโอ้แม็กโทมิเน่เอ้ยมันไปประสบความสำเร็จครับ นาโปลี แมนยูปีนี้เฮล บ่ได้อย่างสักอย่างแมนยู ยูฟ่าก็บ่ได้ไปเล่นยูโรป้าก็บ่ได้ ดูแม็กโทมิเน่ดิครับ ย้ายไปปีแรกไปอยู่กับนาโปลีคว้าแชมป์คว้า เอ็ม วี พี ดวงอะไรมันจะดีแล้วก็แบบจังหวะโอกาสเนาะ คือลงตัวหมดเลยอะ จริงๆอันนี้ยอมรับว่าลงตัวหมดเลยนะครับแม็กโทมิเน่คือแบบสุดๆแล้วนะครับไปอยู่ ที่ถ้าอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะโอกาสและฟอร์มในการเล่นโอ้โห ปังอย่างนี้แหละครับเห็นไหม ปีเดียวก็แจ่มแมวแวววับได้ครับเฉิดฉายมีความสุข ดังอีกแล้วดังกระหึ่มอีกแล้วครับแม็กโทมิเน่นะครับ เนื้อหอมอีกแน่ๆนะครับอีกไม่นานหรอกผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้ายิ่งเล่นฟอร์มอย่างนี้เรื่อยๆนะ แมนยูก็แมนยูเหอะนะฮะหลายๆทีม จับจ้องแน่ๆนะครับผม โอ้ราคาดีเลยแม็กโท ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับคุยไลป์ซิกแล้วครับเดินหน้าคว้าตัวเบนจามินเซสโก้นะครับรายงานข่าวจากนักข่าวอย่างฟอเรนเพเดนเบิร์กนะครับของสกายเยอรมันเนาะเปิดเผยว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลได้มีการเจรจากับแอร์เบไลป์ซิกละเพื่อจะคว้าตัวเบนจามินเซสโก้มาเสริมแนวรุกครับ รายงานก็บอกว่ามาเซลเชเฟอร์นะครับผอ.กีฬาของไลป์ซิกเนี่ยได้มีการติดต่อกับอันเดรียเบต้าผอ.กีฬาของฝั่งอาร์เซนอลละในขณะที่ก็เฝ้าติดตามวิกเตอร์โยเคเรสไปพร้อมๆกันด้วย อย่างไรก็ตามครับอย่างไรก็ดีอาร์เซนอลพิจารณาเซสโกเป็นตัวเลือกเสริมทัพอย่างจริงจังแล้วล่ะและมิเกลเตต้ากุนซือคนสเปนเนี่ยก็ชอบมากๆชอบไอ้เนี่ยไอ้เซสโก้เนี่ยขนาด มักขได ส่วนตัวของเซสโก้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่แปดสิบล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ ท่านนี้ครับอาร์เซนอลมีแผนเสริมหน้าเป้าในตลาดซัมเมอร์นี้โดยก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าตัวเลือกของพวกเขาเนี่ยเหลือเพียงแค่เซสโก้กับโยโคเรสเท่านั้นหลังโอกาสที่จะคว้าตัวโอเล็กซานเดอร์เอ่อโอเล็กว่าอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับเป็นไปได้น้อยมากเนื่องจากนิวคาสเซิลไม่ต้องการขายอิซัก เซสโก้วัยยี่สิบเอ็ดปียิงไปแล้วสามสิบเก้าประตูในระดับสโมสรตลอดสองฤดูกาลหลังและถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เหนือหอมที่สุดคนหนึ่งของยุโรปเวลานี้ เขาติดทีมชาติสโลวีเนียไปแล้วสี่สิบเอ็ดนัดยิงสิบหกมีรูปร่างสูงหกฟุตห้านิ้วนะครับ กองหน้าความเร็วสูงคนนี้จากไลป์ซิกเนี่ยก็เหมาะสมกับนโยบายของอาร์เซนอลที่มุ่งเน้นการเสริมแข้งดาวรุ่งที่มีศักยภาพนะที่มีศักยภาพในการพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับผม ต่อไปในอนาคตนะครับ อ่าน่าสนใจครับน่าสนใจว่าเดินดีลนี้จริงจังมากน้อยขนาดไหนสำหรับอาร์เซนอล กระหึ่มอีกแล้วครับไปดูข่าวสารของมาเตต้ากันหน่อยมีรายงานบอกว่าแมนยูครับ แมนยูเล็งมาเตต้าแก้ปัญหาหน้าเป้าไปก่อนครับ รายงานข่าวจากเลอปาเรเซียงนะครับเลอปาเรเซียงบอกว่าโอ้สื่อฝรั่งเศสเลยนะมารายงานข่าวพรีเมียร์ลีก ปาเรเซียงครับบอกว่าแมนยูกำลังพิจารณาคว้าตัวชองฟิลิปมาเตต้าหัวหอกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซ ปีศาจแดงแมนยูนะครับต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากฤดูกาลปัจจุบันมีปัญหาเรื่องการทำประตูอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่มันย่ำแย่ที่สุดในบริษัทสโมสรแมนยู ราสมุสฮอยลุนยิงได้เพียงสี่ประตูในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับซึ่งทำให้เขาถูกวิจารณ์จากทั้งแฟนบอลแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอย่างหนักกูรูก็โดนนะว่าไอ้ฮอยลุนหมดอ่ะ แม้ว่าแมนยูใกล้จะบรรลุตกลงในการคว้าตัวมาติอุสกุนย่าจากวูฟแต่อโมริมมีแผนจะใช้กุนย่าในบทบาทหมายเลขสิบดังนั้นเนี่ยทีมจึงยังต้องจำเป็นมองหากองหน้าตัวเป้าอีกคนหนึ่ง อย่างไรก็ตามภารกิจนี้ยิ่งยากขึ้นไปอีกครับหลังจากทีมไปแพ้สเปอร์ในนัดชิงยูโรปาลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งทำให้แมนยูหมดสิทธิ์คำสร้อยไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคในการดึงดูดนักเตะระดับท็อป หลังจากเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับวิกเตอร์โยโคเรสล่าสุดฝั่งของเลอปาเรเซียงบอกว่าแมนยูได้หันไปให้ความสนใจชองฟิลิปมาเตต้าแทนของคริสตัลพาเลซ กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัยยี่สิบเจ็ดปีอย่างมาเตต้าเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของพาเลซที่เพิ่งคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ โดยในนัดชิงเนี่ยเขาได้ลงตัวจริงพร้อมมีเอเบริชิเอเซแล้วก็อิสเมลาซาเป็นตัวสนับสนุนทางริมเส้น ฤดูกาลนี้ชองฟิลิปมาเตต้ายิงไปแล้วสิบเจ็ดประตูในทุกรายการรวมถึงสิบสี่ประตูในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับผมก็ถือว่า เลอปาเรเซียงบอกว่าแมนยูให้ความสนใจอยากจะเอามาเป็นหน้าเป้านะก็ลองดูแล้วกันสำหรับข่าวนี้ฟังไว้ก่อนนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังเนาะ ขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารเดี๋ยวจัดให้แบบยาวๆข่าวเพียบ